พระเอกอีกคนผันตัวไปเป็นพ่อค้าอาหารตลาดนัดแฟนๆที่เคยไปกินคอนเฟิร์มอร่อยทุกอย่างค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ใช้เวลาจากการไม่ได้ถ่ายละครไปทำอาชีพเสริม อย่างบอมธนินทร์มนูญศิลป์ซึ่งเธอนั้นได้ผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายอาหารในตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตนั่นเองค่ะ ล่าสุดได้มีเพื่อนดาราน้ำตาลพิจักขณาได้ไปอุดหนุนหนุ่มบอมด้วย และได้ถ่ายภาพลงบนอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า ทุกคนใครเดิน จอร์จแฟร์แดนเนรมิตฝากไปทักทายอุดหนุนร้านเพื่อนผมด้วยค่ะ อร่อยทุกอย่าง คนขายก็ดีงามมากไปต่อได้นะ ใจดีมากค่ะ ท่ามกลางคนที่เคยเข้าไปชิมแล้วต่างบอกว่าอร่อยและก่อนหน้านั้นได้มีแฟนคลับเข้าไปอุดหนุนมาแล้วและบอกต่อๆกันมาแล้วนั้นว่า และก็มีบางคนเข้ามาชื่นชมหนุ่มบอมด้วยนั่นเองค่ะ